ที่วัดบางสะเก้า ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่และประชาชน ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุน พัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนและขาดแคลนในชนบท ตลอดจนสนับสนุนกิจการพัฒนาเด็กเล็กในกรณีที่งบประมาณภาครัฐไม่เพียงพอ ต่อมาในปี 2536 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์ ซึ่งการพัฒนาชุมชนได้จัดให้มีกิจกรรมทอดผ้าป่า เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยทุกสาขาอาชีพ ได้ร่วมทำบุญสมทบทุนเป็นประจำทุกปี ครั้งนี้ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีมียอดบริจาคสมทบเข้ากองทุนรวม 159,231 บาท 25 สตางค์ และมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนพัฒนาเด็กจำนวน 20 ทุน และในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้รับมอบสวนปันสุขสร้างชาติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพืชผักสวนครัวเพื่อส่งต่อไปยังชุมชนชาวบ้านนำไปขยายผลในการปลูกผักปลอดสารพิษกินได้อย่างปลอดภัยและเหลือขายสร้างรายได้อีกด้วย